มาดูรังผึ้งนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ ใกล้ๆหน้าต่างที่พักเลยนะครับ คุณผู้ชมดูในนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมมาให้ทุกท่านดู ก็เป็นรังขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่แหละครับรังผึ้งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับรัง ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับน้ำผึ้ง น้ำหวานน่าจะมีเยอะแล้วนะครับตอนนี้ คาดว่าน้ำหวานอาจจะ มีเยอะแล้วนะครับดูรังใหญ่เลยนะครับนี่ครับ อยู่ในต้นมะเฟืองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอยู่ในต้นมะเฟืองครับน้ำผึ้งนะครับ ซึ่ง อาจจะมีน้ำหวานแล้วนะครับถ้ารังขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูกันครับ